ครับรองประธานคณะกรรมการบริหารของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนพร้อมด้วยท่านในสนามใจดีครับคุณอำนวยเกตบำรุงครับพร้อมด้วยท่านรองในสนามครับพี่บอยคุณเพิ่มพูนทรัพย์เกตบำรุงครับแล้วก็ประธานที่ปรึกษาของเพชรยินดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นจำกัดท่านพลโทอนันต์ศักดิ์รักษณะละไม้ขอขอบพระคุณครับ
ยิ่งชกยิ่งแรงนะครับพยายามจะเบียดจะชนเร็วขึ้นแล้วนะครับเพชรอลังการโอ้แต่ว่าเรนเจอร์นี่ไหนก็มีไล่แขนแล้วก็แทงสู้อยู่ตลอดนะครับไม่ยอมง่ายๆเหมือนกันสงครามเข่าแล้วครับยกนี้เปิดเกมเพชรอลังการพยายามจะเบียดจะชนเข้าไปเรนเจอร์ก็นอกได้ในดีนะครับฝีมือนี่เตะซ้ายต่อยซ้ายวงในพยายามจะไล่แขนกดแขนเอาไว้ไม่ยอมให้เพชรอลังการนั้นขึ้นบนได้โอ้แต่ว่าเพชรอลังการก็ดื้อเหมือนกันแล้วครับไม่สนแล้วครับมาเข้าทำนองเด็กดื้อแล้วครับชนอย่างเดียว
อาศัยความยาวความแหลมครับชนเข้าไปแต่เรนเจอร์ก็ไม่ให้ตีง่ายๆครับมีศอกคอยสับเอาไว้ด้วยครับ แต่นี่ครับไม่สนใจครับหาจอหาคอเจอกันล็อกเอาไว้นี่แล้วก็ตีซ้ายไป เหน็บไปอีกดอกสุดท้ายครับเข่าของเพชรอลังการเจอแข้งซ้ายของเรนเจอร์ครับ บุกเข้าหาบุกเข้าหาเจอกำปั้นเจอกำปั้นขมปีหรือเปล่าครับแทงคืน
โอ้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 นี่ครับมาเดือดเดือดนอกกับไหนนอกกับไหนครับมาเพชรโอ้โหดูว่าไม่ให้ตีง่ายๆเรนเจอร์มาทั้งขวางทั้งแทงโต้โอ้แต่ว่าเพชรอลังการดื้อเหลือเกินครับลูกศิษย์จะอุ้มจบป้านี่ครับมีปะคุ้งลงน้ำแข็งมาเป็นแบ็คให้อยู่โอ้โห มาแต่ว่าเรนเจอร์ลูกศิษย์ในหัวมิตรนครอุปกรณ์มวยไฟเตอร์เสียบเข้าไป ดูครับมาตอนนี้สงครามเข่าครับพี่อาลี
โดนเข้าไปเยอะเหมือนกันนะครับเพชรอลังการแต่นี่แหละครับเด็กดื้ออย่างที่บอกนะครับพยายามจะเบียดจะชนตลอดถ้าอยู่นอกเดินช้านี่จะเข้าทางของเรนเจอร์เลยนะครับแต่ซ้ายต่อยซ้ายนี่ถือว่าทำงานได้ดีนะครับวันนี้ดูว่าจะช้าไปหรือเปล่านะครับเพชรอลังการโอ้โดนซ้ายอีกแล้วเป้าหมายวงในตีไม่ได้นี่เหนื่อยนะครับเอาดูจังหวะการจับนี่จับดีล็อกดีนะครับแต่ว่าก็ยังตีได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะครับเรนเจอร์นั้นมีโต้ตลอดครับ
ลุยต่อเดินเข้าหาครับ แทงเข่าซ้ายครับเรนเจอร์แทงคืนพยายามตัดล่างแทงซ้าย เพชรอลังการเด้ง เด้งซ้ายครับ เรนเจอร์ก็พยายามล็อกพยายามบิดพยายามตีสู้พยายามตั้งขึ้นมากันเอาไว้ครับ ไม่ให้เกมวงในของเพชรอลังการได้ตีง่ายๆครับซ้ายดัก วงในแทงขวาเข้าไปครับ เนี่ยขวางหน้าไว้ครับเล็กกว่าแต่ขวางหน้าไว้ครับเรนเจอร์เพชรอลังการแทงเรนเจอร์ตีคืน
โอ้โหนี่ครับคู่นี้ต้องชื่นชมการทำมวยของสองค่ายมวยคุณภาพเลยครับไม่มียุบไม่มีย่นเลยครับดูครับโอ้โหหมดยก3แบบสุดมันพักแป๊บเดียวครับ ตานีเรียนเชิญครับพี่น้องภาคใต้ชาวปัตตานีครับพรุ่งนี้มวยดีครับที่ปัตตานีตอนนี้ยก 4 ยก 4เข้มข้นแล้วครับ
เอาละครับยกนี้น่าจะได้เห็นหน้าเห็นหลังกันแล้วนะครับมวยคู่นี้ชนตั้งแต่ต้นยกเหมือนเดิมนะครับเพชรอลังการเบียดเข้าไปโอ้โหพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็ดังสนั่นเหมือนกันนะครับมาดูว่าเรนเจอร์เองมีจังหวะเตะซ้ายต่อยซ้ายในคอยไล่แขนเอาไว้ดูจะยุบจะย่นไม่ได้นะครับเพชรอลังการนั้นโดนไปเยอะแต่ก็ยังคงเบียดตลอดจังหวะจับนี่ล็อกจังหวะคล้องนี่โอ้โหดูว่าสวยเลยนะครับเอาละครับเริ่มตีได้เสียงเชียร์นี่มาเป็นระยะระยะแล้วครับ
ยังพยายามแรงอยู่ต่อเนื่องเลยครับ เพชรอลังการครับ ส่วนเรนเจอร์เองก็พยายามตั้งพยายามดักไว้เตะซ้ายครับเจอขวาโต้หมัด 1-2 ถึงในโดนเสียบมาก่อนครับแทงขวาคืนเจอแข้งแทงเข่าซ้ายเพชรอลังการตีเข่าขวาเรนเจอร์แทงคืน เด้งมาเด้งคืนครับ บิดมาเหลี่ยมนี้แล้วนี่ครับแทงเข่าขวาเข้าไปครับเพชรอลังการ
เดี๋ยวต้องดูครับ ว่าไม่รู้จริงไม่จริงครับเขาบอกยก 4 จะเป็นเขตแดนของมวยเข่าครับว่ามันเป็นเพียงแค่ทฤษฎีนะครับว่าจริงไม่จริงเดี๋ยวต้องดูเดี๋ยวต้องดูครับยก 4 ผ่านมาครึ่งทางดูครับว่าแดงเพชรอลังการน้ำเงินเรนเจอร์ดูครับว่าแขนขึ้นบนได้คนละข้างแล้วก็ผัดกันนี่ครับโอ้ยสงครามเข่าเลยครับตอนนี้
โอ้โหสถานการณ์ในเวทีตอนนี้นี่วุ่นวายไปหมดแล้วนะครับโอ้คู่ขี้สูสีเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้น่าจะถึงชิงดำแล้วครับมวยคู่นี้เอาเพชรอลังการเบียดเข้าไปปล้ำในเรนเจอร์ก็ไล่แขนแล้วก็ตีสู้ดูจังหวะการตีทั้งคู่นะครับโอ้โหคู่ขี้สูสีจริงๆนะครับ
เอียดอาร์ตอีกแล้วครับเอียดอาร์ตอีกแล้วถีบไว้ก่อนเรนเจอร์ แรงต่อเนื่องครับเพชรอลังการครับ ตีแทงขวาครับ เรนเจอร์ก็พยายามแทงพยายามสอยพยายามโต้เถียงทุกดอกเหมือนกันนะครับวงใน ตีเข่าซ้ายเข้าไปครับ เพชรอลังการ
โอ้โหโอ้โหดูครับ ว่านี่เรียกว่าวอร์มเครื่องก่อนรายการนัดซุปเปอร์บิ๊กพรุ่งนี้ราชดำเนินครับดูครับดูผลงานการจัดโปรโมเตอร์โบ๊ทเสียบเข้าไปเรนเจอร์เพชรอลังการเรนเจอร์ เพชรอลังการโอ้โหดูครับ
มาถึงตอนนี้นี่ยังดูไม่ออกเลยครับมวยคู่นี้ดูนะครับเกมการชกเบียดเข้าไป เพชรอลังการชนอย่างเดียวพยายามจะเบียดจะปั้มเรนเจอร์ก็มีลูกขวางลูกไล่แขนสู้โอ้โหแต่ว่าจังหวะสุดท้ายนะครับดูว่าเพชรอลังการนี่เริ่มจะเสียบได้หนักๆแรงๆเหมือนกันทีมงานของเรนเจอร์นี่ก็บอกให้เดินมานะครับโอ้ยเอาละครับเดี๋ยวมาตามกันต่อในยกสุดท้ายครับ
ละ500 บาทด้วยกันต้องขอบคุณครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหารปวดท้องท้องอืดจุกเสียดแน่นพร้อมด้วยท่านนายห้างวินัยวีระพุทธชงครับผู้ให้การสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดขอขอบพระคุณครับ
มาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับโอ้โหทีมงานของเรนเจอร์นี่บอกให้เดินเลยนะครับออกแข้งแล้วก็ปล้ำในเบียดเข้าไปมาดูนะครับวงในไปสู้กับมวยเข่าอย่างเพชรอลังการนะครับก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้เอาแรงแรงขึ้นมาเหมือนกันนะครับเรนเจอร์โอ้โหสถานการณ์เสียงเชียร์นี่สนั่นเวทีครับ
ปลายยก4ไปเสียล้มด้วยครับเรนเจอร์ครับ อ่ะเดี๋ยวดูครับสู้ในจังหวะสู้ในแทงขวาเข้าไปแทงคืนมา สู้อยู่วงในแบบนี้ครับ เสร็จใครแล้วครับเสร็จใครแล้วครับแบบนี้ครับ
โอ้โหดูครับมาสถานการณ์ตอนนี้มันออกได้3หน้าเลยครับมาเดี๋ยวดูไซส์เรนเจอร์มาเพชรอลังการไม่สนเลยครับไฟแดงมาของชอบชวนเล่นในแต่ว่านี่ครับเรนเจอร์แกก็ครบเครื่องครับนอกได้ในมีครับมาโตกันตลอดเดี๋ยวต้องดูมาตอนนี้เสียบเข้าไปเพชรอลังการ เรนเจอร์เพชรอลังการเรนเจอร์โอ้โหดูครับสุดๆเลยครับคู่นี้
โอ้โหเกมการชกยังคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับเหลืออีก1 นาทีครึ่งนี้อะไรก็ยังเกิดขึ้นได้ครับมวยคู่นี้ขยับเข้าไปเรนเจอร์เบียดเข้าหาครับเดินให้เร็ว เพชรอลังการต้องคล้องเอาไว้ล็อกเอาไว้ ต้องโต้นะครับไปปล่อยให้เรนเจอร์นี่เร่งขึ้นมาเยอะๆก็ไม่ดีเหมือนกันนะครับโอ้ต้องล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับ
ขยับเข้าหาครับเรนเจอร์ เตะซ้ายเข้าไปเตะขวา ในแทงขวาครับ ตีเข่าขวาเข้าไปครับเรนเจอร์เพชรอลังการก็พยายามเสียบคืนแหลมๆมาครับ แยกมาก่อนครับ นาทีโดยประมาณครับ เขย่าเขย่าแทงเข่าซ้ายครับเรนเจอร์ เพชรอลังการพยายามหิ้วเอาไว้ครับ
โอ้โหแม่คู่นี้นี่ มาเจอกันภาค2นี่สบายสบายเลยครับเพราะว่าตอนนี้ ดูมายังโอกาสนี่มันยังเป็นของทั้งคู่ครับมาอาจารย์ประวัติแกะแยกออกมาก่อนแยกออกมาก่อน
โอ้โหคู่ขี้สูสีเหลือเกินครับ เพชรอลังการก็จะไปตั้งรับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันโต้เหมือนกันเข้าในมานี่รวบเอาไว้ก่อนเลยทีมงานของเรนเจอร์นี่บอกให้เดินให้ชนอย่างเดียวนะครับเวลายังมีนะครับพยายามจะเบียดจะปล้ำในตีเข่าโอ้โหพอตีได้นี่เสียงเชียร์ก็มาเลยครับโอ้ยเอาละครับ ช่วงโค้งสุดท้ายของยกสุดท้ายแล้วครับ
พยายามแรงเดินเข้าหาต่อครับเรนเจอร์ครับ เจอกำแพงเอาไว้ครับ ทำอะไรไม่ได้กรรมการก็จับแยกก่อนเดินเข้าไป นี่ครับต่อยเข้าไปเลยครับจังหวะกระโดดแทงขวา และเจอตั้งกำแพงขวางของเพชรอลังกาลเอาไว้ครับหมดยกสุดท้าย
โอ้โห เดี๋ยวดูครับ มหาสนุกจริงๆครับคู่นี้ มวยเก่งภาคอีสานเจอกันแล้วครับไฟแดงสุรินทร์น้ำเงินสกลนครครับ แพ้ชนะยังไงไม่รู้ครับแต่ว่าทำหน้าที่ยอดเยี่ยมสมบูรณ์แบบด้วยกันทั้งคู่ครับ กรรมการปรวัติหันไปชูมือให้มุมแดงครับเพชรอลังการคุ้งลงน้ำแข็งครับวันนี้โชว์ฟอร์มหล่อเลย